สมมุติว่าเราไปเจอ พระสงฆ์ตามวัดต่างๆอย่างเงี้ยครับที่ปฏิบัติ ผิดนะครับปฏิบัติไม่ดีปฏิบัติ
อืม อ่า
ไม่ตรงตามคำตถาคตเนี่ยเราไม่เคารพไม่ศรัทธาไม่เลื่อมใสถือว่าเราจะเป็นบาปอกุศลต่อตัวเองหรือเปล่าครับ
ก็มันก็เป็นธรรมดาถ้า ภิกขุไม่ประพฤติตามสิกขาบทที่พระเจ้าบัญญัติไว้เนี่ย ก็จะไม่เกิดความเลื่อมใสแก่ชนที่ยังไม่เลื่อมใสและไม่เลื่อมใสยิ่งขึ้นแก่คนที่เลื่อมใสแล้ว มันเป็นธรรมดาที่เขาจะไม่เลื่อมใสภิกขุนั้น เพราะคุณไม่ยังความเลื่อมใสให้ให้ปรากฏ ไม่ประพฤติตามมารยาทและโคจร ตัวมารยาทและโคจรเนี่ยถ้าภิกขุประพฤติปฏิบัติตามเนี่ยโยม อาการไม่เลื่อมใสเนี่ยมันไม่มีเลย เพราะว่า มันจะเนียบมากอ่ะ ภิกขุถ้าตามปฏิบัติตามเสขีวัตรมารยาทโคจรที่พระเจ้าบัญญัติไว้เป็นพันกว่าข้อเนี่ยนะ มันจะงดงามมาก นะมันจะมีแต่คนเลื่อมใส เราก็ไม่ได้ทำอะไรเราก็เดินตามเสขียวัตร มีสายตาทอดลงต่ำมีเสียงน้อยไปในละแวกบ้าน นะเดินบิณฑบาตด้วยอาการสำรวมแค่นั้นเอง นะ ยังความเลื่อมใสให้ปรากฏในหมู่ชนอย่างเนี้ย และแม้เราเองนะ เราเห็นภิกขุเราเนี่ยเดินบิณฑบาตเรายังรู้สึกเลื่อมใสเลย ว่างดงามสงบเรียบร้อย น่าศรัทธา นะ คนอื่นก็เหมือนกัน ดังนั้นการประพฤติปฏิบัติตามข้อวัดข้อธรรมวินัยที่พระเจ้าบัญญัติ สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นเอง ศีลปฏิโมกข์เนี่ยพระเจ้าบอกเหตุในการบัญญัติเพื่อเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์การประพฤติปฏิบัติ ส่วนมารยาทและโคจร หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ กว่าข้อเนี่ย นะเพื่อความเลื่อมใสแก่ชนที่ยังไม่เลื่อมใส เพื่อให้เกิดความเลื่อมใสยิ่งขึ้นแก่คนที่เลื่อมใสแล้ว แต่อริยบุคคลก็บกพร่องได้นะ อ่านะ
ขอบคุณครับ
มีบัญญัติไม่หมดนะ